รายงานการประชุมคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ห้องประชุม ณ ห้องประชุม สามศูนย์เจ็ด ธกส เรื่องอนุมัติแก้ไขเพิ่มเติม ข้อบังคับฉบับที่ สี่สิบสี่ ว่าด้วยการให้เกษตรกรกู้เงิน และเห็นชอบแนวทางการดำเนินการเพิ่มเติม ให้แก่เกษตรกรลูกค้าธกส ในโครงการปรับโครงสร้างหนี้และฟื้นฟูอาชีพ เกษตรกรผ่านระบบธกส ที่ประชุมได้พิจารณารายงานของผู้จัดการเรื่อง ขออนุมัติแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับฉบับที่ สี่สิบสี่ ว่าด้วยการให้เกษตรกรกู้เงิน และขอความเห็นชอบ แนวทางการดำเนินการเพิ่มเติม ให้แก่เกษตรกรลูกค้าธกส ในโครงการปรับโครงสร้างหนี้และฟื้นฟูอาชีพเกษตรกรผ่านระบบธกส ตามเอกสารการประชุมระเบียบวาระที่ ห้า ข้อ ห้าจุดหนึ่ง สืบเนื่องจากสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจ ในปัจจุบันมีการแข่งขันในเชิงธุรกิจ แต่การดำเนินงานของธกสยังขาดความคล่องตัวในการปฏิบัติงาน เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกร ซึ่งปัจจุบัน มีเกษตรกรลูกค้าธกส ที่มีปัญหาหนี้ค้างชำระจำนวน สามแสนแปดหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบสาม ราย เป็นเงินงบประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท เนื่องจาก แนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกร ที่ธกสมีอยู่ไม่ครอบคลุมการแก้ไขหนี้ค้างชำระในกรณีที่มีการปรับโครงสร้างหนี้ โดยธกสต้องมีการสูญเสียโดยการลดต้นเงินกู้ ดังนั้น เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการปฏิบัติงาน ตอบสนอง นโยบายรัฐบาลที่สนับสนุนให้มีการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร และมีความเป็นมาตรฐานเดียวกันกับสถาบันการเงินอื่น ตามแนวนโยบาย ธนาคารแห่งประเทศไทย วงเล็บธปท ที่ใช้กับสถาบันการเงินตามกฎหมายว่าด้วยธุรกิจสถาบันการเงินทุกแห่ง และสามารถแก้ไขปัญหา และสามารถแก้ไขปัญหา และสามารถแก้ไขหนี้ค้างชำระให้แก่ลูกค้าธกสทุกราย ไม่เจาะจงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ผู้จัดการจึงเห็นสมควร เสนอคณะกรรมการธกสพิจารณาในประเด็นดังนี้ หนึ่ง อนุมัติให้ธกสแก้ไขเพิ่มเติม ข้อบังคับฉบับที่ สี่สิบสี่ ว่าด้วยให้เกษตรกรกู้เงิน แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ หก โดยเพิ่มเติมวิธีการปรับโครงสร้างหนี้กรณีที่มีการสูญเสียด้วยวิธีการลดต้นเงิน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรลูกหนี้ตามหลักเกณฑ์ของธปท เพื่อมุ่งเน้นการแก้ไขหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้ทั่วไปหรือหนี้ที่มีปัญหาให้ธกส มีโอกาสได้รับเงินคืนและหนี้นั้นยังคงสามารถก่อประโยชน์สูงสุดทั้งธกสและลูกหนี้เองโดยกำหนดคุณสมบัติของลูกหนี้ที่ธกสอาจจะพิจารณาปรับปรุงโครงสร้างหนี้รวมทั้งกำหนดแนวทางการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่ธกสไม่สูญเสียและต้องสูญเสีย ทั้งนี้ธกสจะหารือกับธปท.และส่วนงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดวิธีปฏิบัติต่อไป สอง ให้ความเห็นชอบแนวทางการดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ให้แก่เกษตรกรลูกค้าธกสโดยนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาในประเด็นดังนี้ สองจุดหนึ่ง กรณีนำวิธีปฏิบัติที่กำหนดไปดำเนินการกับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่ง ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่สอง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยการดำเนินงานในส่วนนี้ให้ถือเป็นงบการเงินตามบัญชีธุรกรรมนโยบายรัฐ Public Service Account พี เอส เอ ภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลังเพื่อดูแลความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการปรับโครงสร้างหนี้ สองจุดสอง กรณีเกษตรกรลูกค้าธกสกลุ่มที่สองธกสจะดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ตามแนวทางที่คณะกรรมการธกสในการประชุมครั้งที่ เจ็ด ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้เห็นชอบไว้ รวมทั้งดำเนินการตามหลักเกณฑ์ ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ตามข้อบังคับฉบับที่ สี่สิบสี่ ที่แก้ไขเพิ่มเติม สองจุดสาม กรณีการแก้ไขหนี้ค้างชำระให้แก่เกษตรกร โดยสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร วงเล็บกฟก ธกสขอเสนอข้อคิดเห็นดังนี้ หนึ่ง สำนักงานกฟกควรหารือกับสถาบันการเงินเจ้าหนี้ในการแก้ไขหนี้ของลูกหนี้เพื่อให้มีการกลั่นกรองความเหมาะสมของเกษตรกร ที่ควรได้รับการแก้ไขตามพระราชบัญญัติกฟกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สอง สำนักงานกฟกต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายและแผนการจัดการหนี้กับลูกหนี้ของสถาบันการเงินให้ถูกต้องเหมาะสมตามพระราชบัญญัติกฟกเพื่อให้ระบบสถาบันการเงินไม่ได้รับผลกระทบ และเป็นการรักษาวินัยทางการเงินของลูกหนี้ คณะอนุกรรมการกลั่นกรองในการประชุมครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีมติเห็นควรให้ความเห็นชอบ และนำเสนอคณะกรรมการธกสพิจารณาต่อไปโดยมีความเห็นและข้อสังเกตดังนี้ หนึ่ง ธกสมีความจำเป็นต้องแก้ไขข้อบังคับ เพื่อขยายการให้ความช่วยเหลือแก่ลูกค้าที่มีหนี้ค้างชำระ โดยการปรับปรุงโครงสร้างหนี้กรณีที่มีการตัดต้นเงินแบบสูญเสียเพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ธปท.กำหนดซึ่งจะทำให้ธกส มีความคล่องตัวในการประกอบธุรกิจและแข่งขันกับสถาบันการเงินอื่นได้ ทั้งนี้ข้อบังคับที่ขอแก้ไขต้องใช้บังคับเป็นการทั่วไป สอง เกษตรกรกลุ่มหนึ่ง สอง กรณีเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่ง ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล หากจะดำเนินการต้องอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ตามข้อบังคับที่ขอแก้ไข ทั้งนี้ควรมีข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนเกษตรกรลูกค้ากลุ่มที่หนึ่งที่อาจได้รับความช่วยเหลือ รวมทั้งจำนวนเงินที่ต้องขอชดเชยจากรัฐบาล สาม ควรพิจารณาแนวทางการให้ความช่วยเหลือ ระหว่างเกษตรกรลูกค้ากลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองภายหลังการแก้ไขข้อบังคับ ให้มีความเสมอภาคและเป็นธรรมต่อลูกค้าทั้งสองกลุ่ม รวมทั้งเป็นการป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ ทั้งนี้ที่ประชุมได้พิจารณาและมีข้อสังเกตดังนี้ หนึ่ง ประธานกรรมการมีข้อสังเกตดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง คณะรัฐมนตรีมีมติให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ที่ขึ้นทะเบียนหนี้กับกบก.ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทุกราย เนื่องจากข้อบังคับที่ธกส.เสนอจะไม่สามารถดำเนินการได้กับกลุ่มที่มีหลักประกันสูงกว่ามูลหนี้ และข้อวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกาชัดเจนว่าหากไม่กำหนดไว้ในข้อบังคับก็ไม่สามารถดำเนินการได้ จึงเห็นว่าควรจะระบุให้ครอบคลุมกรณีที่เป็นโครงการนโยบายรัฐ โดยให้รัฐบาลรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น หนึ่งจุดสอง ในการเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาต้องยืนยันเกี่ยวกับจำนวนหนี้ที่ธกส.จะเข้าไปช่วยเหลือว่าเป็นหนี้ที่ขึ้นทะเบียนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เท่านั้น โดยรัฐบาลจะต้องเข้ามารับผิดชอบในส่วนของความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในกรณีที่ลูกหนี้มีหลักประกันสูงกว่ามูลหนี้ ทั้งนี้จะต้องชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจากการขาดวินัยในการกำหนดนโยบายของกฟก.ซึ่งภาระจะตกอยู่กับรัฐมิใช่ของธกส.นายอัมพรจารุจินดาผู้ทรงคุณวุฒิมีข้อสังเกตดังนี้ หนึ่ง คุณสมบัติของลูกหนี้ตามข้อบังคับที่เสนอแก้ไขไม่ครอบคลุมลูกหนี้ตามมติคณะรัฐมนตรีที่ต้องการให้ความช่วยเหลือเนื่องจากลูกหนี้บางส่วนยังคงมีหลักประกันสูงกว่ามูลหนี้ ซึ่งจะถูกตีความว่ายังมีลู่ทางที่สามารถชำระหนี้ได้ โดยดำเนินการกับหลักประกันนั้น สอง ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ชี้แจงข้อคิดเห็นของคณะกรรมการธกส.รวมทั้งแนวทางที่ธกส.จะพิจารณาให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ที่เป็นสมาชิกกบก.แต่คณะรัฐมนตรีมีมติยืนยันให้ดำเนินการตามมติที่ได้มีไว้ก่อนหน้า ประกอบกับผลการวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ว่าการดำเนินงานของธกส.ต้องอยู่ภายใต้ขอบวัตถุประสงค์ของการจัดตั้ง ธกสและอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายบัญญัติด้วย ดังนั้นจึงเห็นว่าข้อความในข้อบังคับที่ขอแก้ไขในส่วนคุณสมบัติที่เสนอ ใช้บังคับกับลูกหนี้ทั่วไปของธกสซึ่งเหมาะสมแล้ว แต่ควรเพิ่มเติมกรณีลูกหนี้ที่เป็นนโยบายรัฐบาล โดยอาจระบุว่าเป็นลูกหนี้ที่มีปัญหาในการชำระหนี้ ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติให้ความช่วยเหลือ ตามหลักเกณฑ์และระยะเวลาและระยะเวลาที่กำหนด ส่วนความรับผิดชอบในเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นกับธกส เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบ เนื่องจากธกสเป็นธนาคารของรัฐ นายจุลยุทธ หิรัญยวสิทธิ์ผู้ทรงคุณวุฒิมีข้อสังเกตว่า คณะอนุกรรมการกลั่นกรองได้พิจารณาเห็นว่าการแก้ไขข้อบังคับ จะต้องใช้บังคับเป็นการทั่วไป หลักการและเหตุผลที่ขอแก้ไขที่เสนอคือสถานการณ์ปัจจุบัน ในการดำเนินธุรกิจของธกส แต่หากจะดำเนินการเป็นการเฉพาะกลุ่มต้องมีเหตุผลเพิ่มเติม ทั้งนี้เห็นควรให้ให้นายอัชพรจารุจินดาผู้ทรงคุณวุฒิพิจารณาถ้อยคำที่จะแก้ไขเพิ่มเติม สี่ นายลักษณ์ วัจนานวัฒน์ผู้จัดการมีข้อสังเกตว่า สี่จุดหนึ่ง การเสนอขอแก้ไขข้อบังคับครั้งนี้เป็นการแก้ไขเพื่อใช้บังคับเป็นการทั่วไป โดยเพิ่มเติมกรณีที่ธกสต้องสูญเสียโดยการลดต้นเงิน โดยใช้กรอบแนวทางที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนด ซึ่งเดิมไม่ได้กำหนดไว้ ทั้งนี้เมื่อได้มีการแก้ไขข้อบังคับตามที่เสนอแล้ว จะได้เชิญกฟก.เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจในการให้ความช่วยเหลือให้มากที่สุด สี่จุดสอง ธกส.ได้เสนอแนวทางการดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ให้แก่เกษตรกรลูกค้าธกส.ร่วมกับกฟก.เพื่อคณะรัฐมนตรีเป็นข้อสังเกต เนื่องจากผลกระทบจากการดำเนินงานของกฟก.จะก่อให้เกิดปัญหาในระยะยาว นอกจากนั้นได้เสนอขอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาให้การดำเนินงานแก้ไขหนี้สินของเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกฟก.ตามมติคณะรัฐมนตรี ถือเป็นงบการดำเนินงานตามบัญชีธุรกรรมนโยบายรัฐ Public Service Account พี เอส เอ ภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลัง เพื่อดูแลความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นด้วย ทั้งนี้ จะต้องยืนยันจำนวนหนี้สินที่ธกส.จะเข้าไปช่วยเหลือว่าเป็นหนี้สินที่ขึ้นทะเบียนกับกฟก.เพียงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เท่านั้น สี่จุดสาม ตามมติคณะรัฐมนตรีในการแก้ไขปัญหาหนี้และการฟื้นฟูอาชีพของเกษตรกรจะดำเนินการโดยการพักชำระต้นเงินครึ่งหนึ่งลงเล็บร้อยละห้าสิบและดอกเบี้ยทั้งหมดไว้ก่อน โดยให้เกษตรกรผ่อนชำระหนี้ต้นเงินที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งวงเล็บร้อยละห้าสิบตามงวดและระยะเวลาที่ตกลงกันแต่ไม่เกินสิบห้าปี ต้นเงินและดอกเบี้ยที่พักไว้จะได้รับการลดให้ ทั้งหมดเมื่อเกษตรกรได้ชำระหนี้งวดสุดท้ายแล้ว แต่มีลูกหนี้บางส่วนอาจขอชำระหนี้ทั้งหมดทันทีเมื่อเข้าโครงการ ซึ่งการหารือกฟก.จะมีข้อกำหนดให้ลูกหนี้ต้องมีการฟื้นฟูอาชีพไม่ต่ำกว่า ห้า ปี จึงจะออกจากโครงการได้ ห้า นายประกิต ชเวงนิรันดร์ผู้ช่วยผู้จัดการชี้แจงเพิ่มเติมดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง ข้อบังคับที่เสนอขอแก้ไข จะมีลูกหนี้ที่ขึ้นทะเบียนกับกฟก.บางส่วนที่มีหลักประกันสูงกว่ามูลหนี้ไม่เข้าเกณฑ์ที่จะรับความช่วยเหลือ ห้าจุดสอง การประเมินมูลค่าหลักประกันของธกส.โดยปกติธกส.จะดำเนินการเอง ซึ่งมีวิธีปฏิบัติเป็นมาตรฐาน โดยจะใช้ราคากลางของแต่ละพื้นที่ ซึ่งมีการกำหนดราคาทุกปี เปรียบเทียบกับราคาจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมและราคาซื้อขายทั่วไป เมื่อพิจารณาแล้วที่ประชุมมีมติอนุมัติให้ธกส.แก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับฉบับที่ สี่สิบสี่ ว่าด้วยการให้เกษตรกรกู้เงิน แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ หก โดยเพิ่มเติมคุณสมบัติเกษตรกรเพื่อให้ครอบคลุมลูกหนี้ที่มีปัญหาในการชำระหนี้ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้ความช่วยเหลือ โดยให้นายอรรถพร จารุจินดาผู้ทรงคุณวุฒิพิจารณาร่างข้อบังคับก่อนเสนอประธานกรรมการพิจารณาลงนามต่อไป และหากเห็นชอบแนวทางการดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ให้แก่เกษตรกรลูกค้าธกส.โดยให้นำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาตามที่ผู้จัดการเสนอสำเนาถูกต้องนางสาวปิยมาศอิ่มเจือเลขานุการสี่กองเลขานุการธนาคาร